สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้แน่นอนเราก็คงจะพูดถึงหลังเกมที่เชลซีนะฮะบุกไปพ่าย manchester united หนึ่งประตูต่อสี่ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ไปว่ากันถึงเกมเมื่อวานนี้หน่อยครับแหมเชลซีลงเตะกับ manchester united นะครับ แมนยูชนะ ก็การันตีในการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ ก็ปรากฏว่าแมนยูถล่มไปขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ แมนยูนี่ได้ประตูจากคาเซมิโร่นาทีที่ หก ครับ มาซิยาว สี่สิบห้าบวกห้า บรูโน่ เฟร์นันเดส นาที เจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนาที เจ็ดสิบแปด ส่วนเชลซีได้จากเจาฟิลิกนาที แปดสิบเก้า นะครับ เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพก็ถือว่าแปลกตาพอสมควรครับ แบ็คขวาอัสปิลิเกต้า แบ็คซ้ายลุยส์ฮอล เซนเตอร์หลังสองครับ โฟฟาน่ากับชาโลบา กลางก็มีทางด้านของชุกวูเมกานะครับ มีเอนโซ เฟร์นันเดส แล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์ แนวรุกมีโนนี่มาดูเอเก้นะครับ มิคาโลมูดิก แล้วก็ไคฮาเวสนะครับ หลังจากจบเกมครับ แฟรงค์ลัมพาร์ดพูดถึงความพ่ายแพ้ต่อ manchester united ครับ บอกว่าเราผิดหวังกับมันครับ เราต้องทำให้ดีกว่านี้ มันเป็นช่วงบ่าย เรียกว่าช่วงเวลาที่มันย่ำแย่นะครับ ในฤดูกาลที่ยาวนานนะฮะ มีรายละเอียดทางเทคนิคบางอย่างอยู่ภายใน คุณต้องทำงานทุกวันครับ เพื่อมาตรฐานตามที่พูด และนี่ก็คือเรื่องจริงนะครับ โดยที่สถิติในการคุมทีมของแลมพาร์ดตอนนี้ฮะ คุมทีมเชลซี เก้า นัด แพ้ไป เจ็ด เสมอ หนึ่ง แล้วก็ชนะแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเชลซีเนี่ยยังสามารถจบอันดับ สิบสี่ ได้ ซึ่งอาจจะเป็นอันดับที่แย่ที่สุดร่วมในยุคพรีเมียร์ลีกของทีมครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ทีมทำสถิติแต้มน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต้องยิงใส่นิวคาสเซิล เก้า ประตู เพื่อหลีกหลีกเลี่ยงนะฮะการทำสถิติยิงได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของยุคพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้นี่อะไรก็แย่ไปหมดแต้มมันได้น้อยแน่นอนครับ ซึ่งประตูที่ยิงได้น้อยก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าไม่มีทางหรอกครับที่ยิงนิวคาสเซิลถึง เก้า ลูกนะฮะ ขณะที่ดันแคนอเล็กซานเดอร์จาก The Athletic ครับบอกว่าเชลซีทำสถิติแพ้เยอะที่สุดในซีซั่นเดียวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ เกมเอ่อเรียกว่าเกมแพ็ควางขายนะครับมันเป็นเกมตัวเอกที่วิ่งพล่านไปทั่วด้วยความหวังที่จะได้พลังวิเศษปราบสิ่งแย่ๆที่ตามหลอกหลอนมาโดยตลอดนะครับก็เขาเปรียบเทียบกับเกมนะสำหรับนักข่าวจากเดียแอตเลติกนะฮะส่วนเอนโซ เฟอร์นันเดสครับทำสถิติผ่านบอลสำเร็จมากที่สุด แปดสิบเก้า ครั้งจาก เก้าสิบเจ็ด ครั้งนะครับผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมากที่สุด ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบหก ครั้งผ่านบอลยาวสำเร็จมากที่สุด หก จาก แปด ครั้งและเอาชนะการดวลมากที่สุด เก้า ครั้งนะครับสูงกว่านักเตะทุกคนในสนามในเกมเชลซีแพ้แมนยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าสถิติจะแย่นะฮะคนอื่นๆนะแต่ว่าบอลแพ้แกก็ยังสถิติดีนะสำหรับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ขณะเดียวกันครับแฟรงค์แลมพาร์ดเปิดใจยาวๆถึงประสบการณ์ที่น่าผิดหวังในการกลับมาเชลซีครับในครั้งนี้นะฮะเขาบอกว่าหากคุณถามผมว่าผมได้เรียนรู้อะไรบ้างจากช่วงเวลาอันสั้นนี้ถ้าเป็นในแง่ของฟุตบอลแล้วคงตอบว่าไม่มากนัก ผมคิดว่าหากทีมไม่มีพื้นฐานของสิ่งต่างๆที่ดีพอพวกแผนการเล่นและแท็กติกก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากนักสมัยผมเป็นนักเตะเนี่ยผมเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อนคือทีมใช้กุนซือขัดตาทัพหลังมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งสำคัญของการทำแบบนี้คือการปลุกจิตใจนักเตะของทีมและผลจากการแข่งขันที่แล้วเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในฐานะทีมงานที่เชลซีมีความท้าทายหลากหลายอยู่เสมอครับและแน่นอนว่าผมไม่ใช่เหยื่อภายใต้สถานการณ์นี้ผมรักที่จะเปลี่ยนหรือว่าทำงานให้สโมสรนี่คือความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันครับในแง่ของฟุตบอลเนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากจากการคุมทีมเชลซีรอบแรกรวมถึงการคุมทีมเอเวอร์ตันแต่การกลับมาคุมเชลซีรอบสองเนี่ยมันคล้ายกับว่าผมแค่เดินเข้ามาแล้วทำให้เห็นสิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้นมากกว่ามันทำให้ผมเห็นถึงความแตกต่างมากๆข้อเท็จจริงคือมีรายละเอียดด้านเทคนิคหลายอย่างที่เราต้องกลับไปแก้ไขในทุกๆวันเพื่อสร้างมาตรฐานของสโมสรขึ้นมาทุกทีมที่คว้าชัยชนะหรือได้ผลการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอต้องมีมาตรฐานเพราะหากขาดสิ่งนี้ไปแล้วแผนการเล่นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะครับอ่ะก็สิ่งที่แลมพาร์ดพูดหวังว่าแฟนเชลซีก็คงจะมองออกนะว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้นะฮะขณะเดียวกันครับก็เลวายโควิลครับออกมาสัมภาษณ์พูดถึงอนาคตของตัวเองนะฮะบอกว่าไบรตันเนี่ยทำเพื่อผมมาเยอะมากพวกเขาเชื่อมั่นในตัวผม แล้วก็ในเวลาอื่นในในช่วงที่คนอื่นเขาไม่เชื่อเนี่ยแต่ผมก็อยากจะตอบแทนความเชื่อใจนั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันผมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่นี่ไปจนจบฤดูกาลผมจะโฟกัสกับเรื่องนั้นก่อนจากนั้นเนี่ยก็มีการแข่งขันยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด รอในช่วงซัมเมอร์หลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยว่ากันต่อจากนั้นผมรักแฟนบอลไบรตันครับผมรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับพวกเขาผมจะเก็บเรื่องนั้นไปเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงอนาคตของเมสันเมาส์ครับ เขาบอกว่าจากการร่วมงานกับเมาส์เนี่ยคุณรู้สึกถึงสโมสรที่คุณอยู่ในอะคาเดมี่มาตั้งแต่แปดขวบผมเองไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงมันคือเรื่องของสโมสรและนักเตะ ผมรู้ว่าเขาได้รับการยอมรับในระดับสูงในสโมสรเชลซีผมรู้ว่าพวกเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อให้เมาส์อยู่ต่อผมไม่อยากพูดว่าผู้เล่นควรจะทำแบบไหนครับแต่มันน่าละอายที่เราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันนักข่าวชาวอาร์เจนตินาครับรายงานครับบอกว่าเชลซีและแอตมาดริดเนี่ยจับตามองเลโดปาเรเดสครับและได้ติดต่อกับตัวแทนของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะโปเชติโน่เคยทำงานกับนักเตะคนนี้สมัยอยู่กับเปเชนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะถ้าเลโดปาเรเดสเนี่ย ได้เล่นกับทางฝั่งของเอ่อ เอนโซ เฟอร์นันเดสครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับนักเตะอาร์เจนตินานะครับขณะเดียวกันครับออสการ์อดีตกองกลางวัยสามสิบเอ็ดปีของเชลซีออกมาสัมภาษณ์ว่าเขาต้องการกลับมาเล่นให้เชลซีอีกครั้งหากมีโอกาสนะครับ แล้วก็เกลนจอห์นสันครับแนะนำคริสเตียนพูลิซิชครับว่าควรออกจากเชลซีเพื่อโอกาสในการลงเล่นบ่อยๆเพราะเชื่อว่านักเตะมีความมุ่งมั่นทุ่มเทพร้อมเล่นทุกนัดครับและมีความสามารถพอที่จะทำให้เขาพัฒนาฟอร์มขึ้นมาได้อีกนะฮะแต่ว่าอยู่กับเชลซีไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่นะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานจากแมตต์ลอครับบอกว่าแกรมพอตเตอร์จะไม่รับงานคุมทีมนีสนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรจากเกมที่เชลซีพ่ายกับ manchester united ขาดลอยขนาดนี้นะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยส่วนใครอยากติดตามไลฟ์หลังเกมผมไลฟ์ให้แล้วนะฮะสดจากญี่ปุ่นเลยฝากทุกท่านด้วยนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ